มากินอะไรครับ หืม
อืมครับผัด
ผัดผัดซีอิ๊ว เป็นไงมั่งอร่อยเปล่า
เค็ม
เค็มเค็มเหรอไม่มีรสหวานเลยเหรอ
ๆก็เขาใส่นี้
อ่าแล้วอร่อยหรือเปล่าล่ะ อร่อยไหมแล้วกินกับซอสอะไร
อร่อย พริก
ซอสพริกเหรอเป็นไงมั่งเวลากินกับซอสพริกแล้วรู้สึกยังไง
หวานหวาน
หวานหวานอร่อยขึ้นไหม ไหนลองกินให้ดูดิซอสพริกเป็นยังไง อ๋อนี่วิธีกินอย่างนี้วิธีกินอย่างนี้เหรอ โอ้วิธีกินใช่ไหม โอ้โหอร่อยมากเลย ต้องกินคู่กับอะไร กินคู่กับอะไร
โค้ก
ไหนอะไหนโค้กที่ไหนอะดูดิ
แป๊บซี่
อร่อยไหมต้องกินคู่กันเหรอถึงจะอร่อยใช่ไหมเป็นเมนูที่ต้องกินคู่กันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ไม่บ่ายแล้วเนาะไม่บ่ายพอกันแล้วอ่าไม่บ่ายแล้ว